โอซามาบินลาเดน ชายคนนี้หลายๆคนก็น่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีว่าเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นายวันวันแต่มันก็ยังมีทฤษฎีที่ว่าสหรัฐนั่นแหละครับเป็นคนทำเองอันนี้ใครเชื่อก็หลอนไม่น้อยอ่ะซึ่งคนเกือบทั้งโลกไม่รู้ว่าหลังจากเหตุการณ์ในวันนั้นชายคนนี้หลบไปอยู่ไหนบนโลกกันแน่มันจึงเป็นภารกิจครั้งสำคัญของประธานาธิบดีจอร์จบุชครับออกมาแถลงข่าวว่ากูจะตามหามึงไม่ว่ามึงจะอยู่ไหนบนโลกส่วนประเทศไหนที่ให้ความร่วมมือจะถือว่าเป็นอริราชศัตรูของสหรัฐจบข่าวโดยกลุ่มคนร้ายบินทั้งหมดจำนวน สิบเก้า คนครับจี้เครื่องบินพาณิชย์สี่ลำ สองลำแรกบินชนตึก ลำที่สามมุ่งหน้าไปเพนทากอน ลำที่สี่มุ่งหน้าไปทำเนียบขาว แต่ลำสุดท้ายเนี่ยแหละครับไปไม่ถึงฝัน เพราะว่าผู้โดยสารลุกขึ้นสู้ซะก่อน ทำให้เครื่องบินตกที่ทุ่งนาภายในวันนั้นมีผู้เสียชีวิตจำนวนกว่า สามพัน คนครับ มูลค่าความเสียหายประเมินค่าไม่ได้ หลังจากเหตุการณ์บินลาเดนก็หลบหนีไปพึ่งใบบุญพันธมิตรเก่าอย่างตาลิบัน แล้วทางสหรัฐก็สืบทราบมาว่ามันหนีไปอยู่นี่จริงๆ เขาก็ได้ขอร้องให้ทางตาลิบันเนี่ยแหละครับส่งตัวบินลาเดนมา แต่ทางตาลิบันกลับปฏิเสธและตั้งเงื่อนไขมากมายครับ สุดท้ายนั้นสหรัฐก็เลยประกาศสงครามกับกลุ่มตาลิบันอย่างเป็นทางการ ส่วนการตามล่าบินลาเดนก็ตกเป็นหน้าที่ของ ซี ไอ เอ แต่ถึงอย่างนั้นการจะตามหาบินลาเดนก็คงไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ปกติแล้วหน่วยงาน ซี ไอ เอ จะคอยติดตามข่าวสารของบินลาเดนอยู่เรื่อยๆครับ ตั้งแต่ก่อนเหตุการณ์นายวันวัน แต่ทาง ซี ไอ เอ รู้มาว่าบินลาเดนเป็นหัวหน้ากลุ่มอัลกออิดะห์และมีกองกำลังเป็นของตัวเอง ในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ครับ สหรัฐเคยเข้าไปพยายามสังหารบินลาเดน โดยการยิงมิสไซล์ถล่มฐานของเขาจนเละเป็นขี้แต่ในงานวันที่เกิดเหตุนะครับ บินลาเดนกลับไม่อยู่ที่นั่นก็เลยรอดตัวไป แต่ทาง ซี ไอ เอ ก็ยังไม่ยอมง่ายๆ พวกเขาก็เฝ้าติดตามรอยตีนต่อไปเรื่อยๆครับ จนกระทั่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หลังจากบินลาเดนหลอนจากเหตุการณ์ครั้งที่แล้ว เขาก็โผล่ขึ้นอีกครั้งที่เมืองกันดาฮาประเทศอัฟกานิสถาน ซี ไอ เอ ก็เลยเปิดปฏิบัติการขึ้นอีกครั้งในช่วงเดือนพฤษภาคมครับ เพียงแต่ว่าแผนการดังกล่าวก็ถูกพับเก็บไปซะก่อน เพราะว่าประธานาธิบดีสหรัฐในตอนนั้นไม่ยอมอนุมัติโครงการดังกล่าว เพราะเขากลัวว่าประชาชนแถวๆนั้นจะได้รับอันตรายเข้าไปด้วย หลังจากนั้นเป็นต้นมาครับ ซี ไอ เอ ก็ได้แต่กำหมัดมาโดยตลอดเลย แต่ด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างที่ทำให้พวกเขาไม่สามารถเข้าไปเก็บบินลาเดนได้ แถมบินลาเดนก็ยังชอบไปล่าสัตว์กับเจ้าชายซาอุอยู่บ่อยๆ แล้วสหรัฐก็สามารถยิงมิสไซล์เข้าไปเก็บได้แบบ easy ไปเลยมันเป็นเกมการเมืองอะไรบางอย่างนะครับ ก็เลยทำแบบนี้ไม่ได้ ทางสหรัฐกลัวว่าเจ้าชายอาหรับจะได้รับอันตรายด้วยนั่นเอง ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าพ่อของเจ้าชายนะครับ มีแผนที่จะซื้อเครื่องบินรบ เอฟ สิบหก จากสหรัฐ ซึ่งมันเป็นเงินมหาศาลถ้าหากเขาปิดดีลนี้ได้นะครับ ทางสหรัฐก็เลยไม่อยากเข้าไปกวนทางชาติอาหรับ ถ้ามันผิดแผนขึ้นมา เอฟ สิบหก อาจจะถูกยกเลิกก็ได้ในเวลานั้นเรื่องของบินลาเดนก็ค่อยๆซาลงจนเกือบหายไปเลยนะครับ กับการปล่อยก้อนเนื้อร้ายนี้เอง สุดท้ายนั้นก็ย้อนกลับมาเล่นงานพวกเขา อย่างที่เราทราบกันดีว่าเครื่องบินได้พุ่งชนตึกในเหตุการณ์ nine one one นะครับที่ทำให้แพ้รับบาปในงานนี้ก็คือหน่วยงาน ซี ไอ เอ เพราะว่าพี่แกโดนหนักเหลือเกินครับเฮ้ยว่าไงเนี่ยเห็นไหมมึงทำอะไรอยู่ทำไมไม่ไปเก็บมันวะผลเป็นไงล่ะบ้านเละเพื่อเป็นการล้างบาปที่ ซี ไอ เอ เคยทำผิดพลาดในอดีตนะครับในช่วงวันที่ สิบ พฤศจิกายนปี สองพันหนึ่ง หน่วยข่าวกรองพบว่าบินลาเดนโผล่ขึ้นอีกครั้งในเมืองอัฟกานิสถานและกำลังมุ่งหน้าไปยังค่ายฝึกทหารของตาลิบันตั้งอยู่บนเทือกเขาโทราโบราทางตะวันออกของอัฟกานิสถานนั่นเอง เมื่อรู้แหล่งข่าวที่มาแน่ชัดขนาดนี้นะครับทางสหรัฐก็ไม่รอช้าที่จะซุ่มรอในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนะครับ ซี ไอ เอ ได้เปิดปฏิบัติการ Jawbreaker มันเป็นปฏิบัติการถล่มค่ายฝึกของบินลาเดนครับมีทั้งกองกำลังภาคพื้นและอากาศเรียกได้ว่าคนมาทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวเลยนะจ๊ะการจัดเต็มแบบนี้กินเวลาต่อเนื่องนานติดต่อกันถึงสามวันสามคืนครับมีการรายงานว่าหน่วยเดลต้าฟอร์สเข้าไปเกือบถึงจุดที่บินลาเดนหลบอยู่แต่พวกเขากลับเจอกองกำลังมากมายซุ่มรอมันก็เลยทำให้เวลาเข้าไปเก็บบินลาเดนยืดออกไปอีก ในตอนนั้นบินลาเดนก็รู้แล้วว่าเขาไม่สามารถอยู่ที่นี่ได้ครับเขาก็เลยหลบหนีข้ามพรมแดนปากีสถานปะปนเนียนไปกับชาวบ้านส่งผลให้การตามหาตัวบินลาเดนยากเข้าไปอีกส่วนการแกะรอยผ่านดาวเทียมก็แทบเป็นไปไม่ได้เลยครับเพราะว่าบินลาเดนไม่ติดต่อหาใครผ่านโทรศัพท์เขาจะติดต่อคนที่ไว้ใจได้เท่านั้นเพื่อส่งข่าวไปหาคนอื่นๆ ข่าวลือมากมายเกี่ยวกับการหายตัวไปของบินลาเดนครับบางก็ว่าแอบไปอยู่กับเด็กก่อนจะหายเข้ากลีบเมฆไม่มีใครเจออีกเลยในงานนี้ ซี ไอ เอ ต้องคว้างน้ำเหลวอีกแล้วและจากความล้มเหลวครั้งที่แล้วมานะครับโครงการใหม่พวกเขาก็ได้จัดตั้งขึ้นโดยมันจะเป็นการสืบจากกลุ่มอัลกออิดะจากล่างขึ้นบนแล้วจัดตั้งพื้นที่พิเศษขึ้นมาที่ชื่อว่า Black Site พื้นที่สำหรับกักขังนักโทษและผู้ก่อการร้ายโดยเฉพาะสารพัดที่พวกเขาจะทำครับมีตั้งแต่สอบปากคำซ้อมทรมานจากตัวอย่างหนังเรื่อง Zero Dark Thirty นะครับที่มีการซ้อมทรมานเพื่อรีดข้อมูลนี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่มีการเปิดเผยออกมาเท่านั้นส่วนสถานที่ดังกล่าวถูกปกปิดเป็นความลับครับและมีหลายพื้นที่มากกว่า ยี่สิบแปด ประเทศประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยมีข่าวลือที่ว่าสถานที่ดังกล่าวตั้งอยู่ในจังหวัดอุดรธานีอำเภอบ้านดงเคยมีเจ้าหน้าที่ ซี ไอ เอ โผล่แถวนี้อยู่บ่อยครั้งวิธียอดฮิตที่เจ้าหน้าที่ชอบใช้ก็คือกรอกน้ำเข้าปากจนกว่าจะพูดหรือไม่ก็เปิดเพลงเมทัลครับปั่นประสาททำร้ายร่างกายจนล้าอดีตนายกรัฐมนตรีอย่างคุณทักษิณชินวัตรครับในตอนนั้นก็ออกมาปฏิเสธค่ายลับดังกล่าวมันไม่มีจริงหรอกครับค่ายหลงค่ายลับอะไรกันเนี่ยฝรั่งมันโม้ทั้งนั้นแหละจนกระทั่งปี สองพันหก ครับประธานาธิบดีจอร์จ ดับเบิลยู บุชออกมาพูดเองกับปากเลยครับว่าค่ายลับที่ว่ามาเนี่ยมันมีอยู่จริงหลังจากนั้นทาง ซี ไอ เอ ก็กุมขมับเลยครับพูดทำไมไม่ต้องพูด จนกระทั่งหน่วยงาน ซี ไอ เอ รู้ข่าวมาว่าบินลาเดนเนี่ยมีเด็กเดินของตัวเอง พวกเขารู้เพียงแค่ชื่อเท่านั้น รูปร่างหน้าตาเป็นยังไงไม่สามารถระบุได้ จะไปตามที่ไหนได้ล่ะ และชื่อที่พวกเขาได้มาอาจจะเป็นชื่อปลอม เรียกได้ว่า ซี ไอ เอ ยังคงงมเข็มในมหาสมุทร การสืบสวนสอบสวนก็ยังคงมืดแปดด้านต่อไป จนกระทั่งเมื่อปี สองพันหก พวกเขาได้รับการช่วยเหลือจากรัฐบาลอังกฤษครับ เกี่ยวกับการก่อการร้ายคล้ายๆกับนายวันวันโดยมันจะเป็นการขโมยเครื่องบินพาณิชย์ของอังกฤษจำนวน เก้า ลำครับ ขับตรงไปยังสหรัฐเพียวๆ ซึ่งพวกเขาได้มีการเทรนให้นักรบรองเท้าแตะขับเครื่องบินได้ด้วยนะครับ แต่โชคดีที่แผนการดังกล่าวโดนคุมกำเนิดไปซะก่อนครับ การเฝ้ามองบินลาเดนเวลาก็ล่วงเลยผ่านไปนานหลายปีนะครับ ไม่รู้ว่าบินลาเดนเป็นยังไงสบายดีหรือเปล่า สาม ปีผ่านไปไวมันโกหกครับ จนกระทั่งปี สองพันเก้า สายลับสองหน้าของทางการแอบถ่ายวิดีโอมาได้ครับ เป็นสถานที่ค่ายลับของกลุ่มอัลกออิดะ แล้วบินลาเดนก็โผล่เข้ามาในวิดีโอด้วย หลังจากที่เขาหลอนหายหน้าไปนานถึง เจ็ด ปีครับ ซึ่งมันทำให้หน่วยงาน ซี ไอ เอ เนี่ยแหละกลับมากระชุ่มกระชวยอีกครั้งแล้ว ความเสี่ยงมากมายที่จะเข้าไปหาบินลาเดนได้นะครับ ยิ่งพวกเขาเข้าใกล้เท่าไหร่อันตรายก็จะเพิ่มมากขึ้นเช่นในวันที่ สามสิบ ธันวาคมปี สองพันเก้า แคมป์แชปแมน ค่ายทหารอเมริกันในประเทศอัฟกานิสถาน ในระหว่างที่พวกเขากำลังจะดิวข้อมูลลับจากพยานคนหนึ่ง แต่พวกเขากลับโดนระเบิดพลีชีพในค่ายตัวเอง ส่งผลให้เจ้าหน้าที่ ซี ไอ เอ กับลูกทีม หก คนเสียชีวิตทันทีครับ นับว่าเป็นการโจมตีเจ้าหน้าที่ ซี ไอ เอ ที่ร้ายแรงที่สุดในรอบ ยี่สิบห้า ปีเหมือนกับว่าเหตุการณ์นี้ส่งสารเตือนไปถึงเจ้าหน้าที่ ซี ไอ เอ ว่าอย่าตามสืบพวกเขา ส่วนการเสียชีวิตของเจ้าหน้าที่ ซี ไอ เอ นะครับ มีทั้งความโกรธและก็ความเศร้า แต่ถึงอย่างนั้นงานก็ยังคงดำเนินต่อไป ที่ทำให้ทาง ซี ไอ เอ ต้องกลับมาคิดทบทวนใหม่อีกครั้ง การสืบหาพยานคนใหม่โดยเริ่มมาตั้งแต่เด็กเดินของของบินลาเดนครับ เนื่องจากวิดีโอข้อมูลข่าวสารของเขาหลุด หลุดออกมาในค่ายทหารของกลุ่มอัลกออิดะนี่เองครับ นั่นก็หมายความว่าบินลาเดนต้องมีเด็กเดินของหรือแกล็บส่วนตัว ที่คอยส่งข้อมูลเข้ากลุ่มไลน์ของพวกเขาเช่นกันหาก ซี ไอ เอ สามารถสะกดรอยตามเด็กเดินของของบินลาเดนได้ นั่นก็หมายถึงการเข้าหาตัวบินลาเดนได้ง่ายๆ ซี ไอ เอ ก็ตามหารายชื่อเด็กเดินของอยู่นานครับ จนกระทั่งพวกเขาสืบมาเจอชื่อหนึ่ง ชื่อว่าอิบราฮิม ซาอิด อาเมด ชื่อนี้ตกเป็นเป้าหมายอันดับต้นๆของ ซี ไอ เอ ไปเลยครับ เนื่องจากประวัติการใช้โทรศัพท์และการโทรเข้าออกอย่างมีพิรุธ จากประวัติของเขานะครับ เขาโทรมาจากหลายๆที่ มีการปกปิดโทรศัพท์มือถือและถอดแบตออก เพื่อปกปิดร่องรอยทุกครั้งก่อนย้ายตำแหน่ง ยิ่งพยายามปกปิดมากเท่าไหร่นะครับ ก็ยิ่งมีการเปิดเผยตัวเองมากเท่านั้น นี่แหละครับ จุดสำคัญเลย มันก็เหมือนกระดาษที่ถูกลบด้วยลิควิดนะครับ ถึงแม้ว่าจะลบไปแล้วก็ยังไม่สามารถลบเธอออกจากใจได้ในเดือนสิงหาคมปี สองพันสิบ ที่เมืองเปชาวานะครับ ประเทศปากีสถาน ซี ไอ เอ ขับรถตามหานายอิบราฮิมไปอย่างลับๆนะครับ จนกระทั่งพวกเขาไปเจอบ้านหลังหนึ่งที่อยู่ห่างไกลผู้คน ตั้งอยู่ในเมืองอับบอตบัด รอบๆบ้านนะครับ มีรั้วอย่างหนาเลยสูง แปด เมตร เขาก็คิดว่าบ้านหลังนี้แหละต้องใช่แน่ๆ กูว่าใช่ กูก็ว่าใช่เช่นกัน ในตอนนั้นพวกเขาส่งคนเข้าไปในพื้นที่นะครับโดยปลอมเป็นคนฉีดวัคซีนกวาดถนนส่งสืบอะไรแบบนี้แล้วก็ได้อาศัยอยู่ในเมืองดังกล่าวสักระยะเพื่อเก็บข้อมูลข่าวสารเมื่อพวกเขารวบรวมข้อมูลมาได้นะครับหลังจากนั้นก็ได้ออกแบบแปลนบ้านพักภายนอกภายใน โดยบ้านหลังดังกล่าวถูกสร้างขึ้นมาในช่วงปี สองพันสี่ ครับเพื่อใช้เป็นสถานที่หลบโดยเฉพาะไม่มีสายโทรศัพท์อาคารสูง สาม ชั้นและห่างจากชายแดนเพียงแค่ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรตั้งอยู่ใกล้ค่ายทหารปากีสถานจนพวกเขาเริ่มแน่ใจแล้วว่าบินลาเดนหลบอยู่ในนี้แน่นอนครับในงานนี้พวกเขาจะไม่ปล่อยผ่านเหมือนกับครั้งก่อนๆพวกเขาก็เลยโทรไปหาหน่วยซิลครับเพื่อเข้ามาจบงานนี้แล้วแล้วในช่วงปลายเดือนเมษายนปี สองพันหนึ่ง หน่วยซิลได้ฝึกซ้อมจำลองสถานการณ์บ้านหลังดังกล่าวนะครับเพื่อให้มีข้อผิดพลาดให้น้อยที่สุดเนื่องจากบ้านของบินลาเดนตั้งอยู่ใกล้ค่ายทหารมันคงไม่ดีแน่ถ้าพวกเขาต้องเจอกับทหารอบังจนกระทั่งวันที่ สอง พฤษภาคมปี สองพันสิบเอ็ด ปฏิบัติการ Neptune Spear ก็ได้เริ่มขึ้นหรือปฏิบัติการล่าบินลาเดนปฏิบัติการดังกล่าวพวกเขาใช้เฮลิคอปเตอร์ Black Hawk สองลำนะครับที่ไม่ได้มีการเปิดเผยมากเท่าไหร่บินเข้าไปเงียบๆนะครับและสามารถหลบเรดาร์ได้อย่างสบายในช่วงเวลาตีหนึ่งห้าสิบนาทีพวกเขาเดินทางจากจาลาลาบัดโดยบินในระดับต่ำเพื่อหลบเรดาร์ของฝั่งปากีเหตุการณ์ในครั้งนี้ประธานาธิบดีสหรัฐอย่างบารักโอบามาพร้อมกับคณะผู้แทนนะครับได้เฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดผ่านไลฟ์สดเมื่อพวกเขาเดินทางไปถึงเป้าหมายหน่วยซิลได้โรยตัวเข้าบ้านแต่แล้วจู่ๆนะครับในระหว่างที่โรยตัวเฮลิคอปเตอร์ Black Hawk หนึ่งลำก็เกิดเสียอาการครับตกลงมาชนกำแพงเข้าอย่างจังแต่โชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บครับแล้วในจังหวะนั้นพวกเขาไม่มีเวลามาเช็คว่าใครบาดเจ็บหรือเปล่าในตอนนั้นทุกคนก็พุ่งเข้าไปในบ้านทันทีครับแต่ด้วยฝีมือที่เจอกันนั้นครับมันต่างชั้นกันสุดๆเลยเหมือนตบเด็กมันก็เลยทำให้หน่วยซิลนะครับสามารถผ่านเข้าบ้านง่ายๆพวกเขาก็ไล่เคลียร์บ้านแต่ละชั้นแต่ละชั้นนะครับในระหว่างนั้นก็มีการสังหารการ์ดกับลูกชายของบินลาเดนก่อนที่พวกเขาจะไปเจอตัวบินลาเดนที่ชั้นสามหน่วยซิลได้รัวปืนใส่นะครับหลังจากนั้นก็เข้าไปเช็คว่าใช่หรือเปล่ากลัวใช่นัดที่สามนัดที่สี่ก็ตามมาติดๆครับอันนี้ไม่เกี่ยวครับหมั่นไส้ล้วนๆเลยยิงเล่นเมื่อพวกเขามั่นใจแล้วว่าเจอเป้าหมายจริงๆนะครับพวกเขาก็ได้เอาร่างของบินลาเดนใส่ห่อกลับขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปด้วยก่อนจะลงมือทำลายหลักฐานและรอเฮลิคอปเตอร์สำรองมารับในช่วงเวลาตีห้าห้าสิบสามนาทีหน่วยซิลทุกคนกลับถึงฐาน ศพของบินลาเดนถูกตรวจสอบอย่างละเอียดเพื่อให้แน่ใจว่าเป็นตัวจริงพวกเขาได้ตรวจหาเลือด ดี เอ็น เอ รอยนิ้วมือรูปพรรณสันฐานต่างๆจนได้ข้อสรุปมาว่าเป็นตัวจริงครับจากนั้นในวันเดียวกันประธานาธิบดีบารักโอบามาก็ได้ออกมาแถลงข่าวต่อหน้าชาวโลกว่าพวกเขาสามารถสังหารบินลาเดนหรือผู้นำกลุ่มอัลกออิดะห์เป็นที่เรียบร้อยในช่วงเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีครับศพของบินลาเดนถูกบรรจุใส่โลงออกไปทิ้งทะเลภายในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังจากการสังหารบินลาเดนครับ ศพของบินลาเดนถูกเอาไปทิ้งทะเลเพราะว่าไม่ต้องการให้ใครขุดขึ้นมาหรือใช้หลุมศพของเขาเป็นตัวแทนเชิงสัญลักษณ์ในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันสิบสอง ครับหน่วยงานความมั่นคงของปากีสถานได้เข้าไปรื้อถอนอาคารบ้านพักของบินลาเดนทิ้งแล้วรัฐบาลปากีสถานโดนสอบสวนเรื่องเจ้าหน้าที่ปกปิดข้อมูลโดยปล่อยให้บินลาเดนแอบเข้ามาอาศัยในประเทศนานถึง เก้า ปีเต็มๆสร้างความล้มเหลวมั่นหน้าให้กับหน่วยข่าวกรองปากีสถานครับหลังจากนั้นหน่วยงาน ซี ไอ เอ ได้ปิดคดีบินลาเดนลงแล้วเรื่องดังกล่าวถูกนำไปสร้างเป็นหนังเรื่อง Zero Dark Thirty ครับยุทธการถล่มบินลาเดนซึ่งในระหว่างถ่ายทำหนังเรื่องนี้นะครับข่าวการสังหารบินลาเดนออกมาพอดีเลยจนหนังต้องตัดบทและใส่ฉากตอนจบเข้ามาเพิ่มไปอีกโดยมันเป็นฉากหน่วยซิลบุกเข้าไปจัดการบินลาเดนที่บ้านพักครับถือว่าเป็นหนังที่ทำออกมาได้ดีจัดๆปิดตำนานการไล่ล่าอันยาวนานของ ซี ไอ เอ ถึง สิบ ปีเพราะงั้นถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ